โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ด.ช แมนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่ม skin กันนะครับผมเป็น skin ของตัวละครเอลซุนะครับ skin ตัวนี้ครับ
เจอข้างล่างก็ได้
เราจะมาสุ่ม skin ตัวนี้กันนะครับผมโดยเรามีงบ 1,800 คูปองนะครับ มาดูกันว่า
ดูกัน
จะเสียไปกี่คูปองนะฮะจะออกก่อนหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ โอเค ก็คือกิจกรรมนี้จะเป็นการสุ่มตารางนะครับ คืออันไหนได้แล้วก็จะคัดออกไปนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ2 4 6 8 ประมาณ 9 ช่องนะครับผม ก็ถ้าเหมากิจกรรมนี้เนี่ย จะได้ประมาณ 3 skin เลยนะครับ จะมี skin ของโมคากับลิงนะ โดยที่เราเลือกว่าเลือกอะไร แล้วก็ skin ตัว นี้ครับว่าจะเลือกอะไรเหมือนกัน
ที่เราเลือกครับ
ครับผม โอเคครับ
อ่ะเริ่มกันเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับ โอเค เรามาสุ่มกันเลยครับ เริ่มต้นที่ 1,862 คูปองนะครับไปเล่นครั้งแรก 5 คูปอง ไปครับ กดผิด ดอกมะลิคูณ 3 ครับผม
โอ้ดอกไม้ ดอกมะลิที่แปด
ครั้งที่ 2 ครับ
เหรอ
18 คูปองไปฮะ โอ้โห ดอกมะลิอีกแล้ว 5 ดอกแล้วนะครับเนี่ย
ต้นไหนของอะไร
ครั้งที่ 3 นะครับมา39 คูปองนะ ดอกมะลิอีกแล้ว
โคตรเกลือ
ครั้งที่ 4 69 แล้วนะครับโหขึ้นมาเยอะมากนะ69 คูปอง ดอกมะลิอีกแล้ว
เอามะลิอีกแล้ว
โอเค ครั้งที่ 4 ใช่ไหมเมื่อกี้ ครั้งที่ 5 นะครับ ครั้งที่ 509 คูปองแล้วโอ้โห
เก้า
แพงมาก
ตีโคตรเยอะเลย
ไปฮะ ครั้งที่ 5 บัตรชื่อนะครับ
อะไรกันครับเนี่ยโอ้
ครั้งที่ 6 ครับ 159 คูปอง ขึ้นมา 50 คูปองเลยนะ ครั้งที่ 6 ครับ โอ้คัมภีร์ขั้นสูงนะครับ
โอ้
เดี๋ยวเรามาเปิดทางขวาก่อนนะครับ
อ่ะต่อ
ทางขวาได้ครบ6ครั้งละ โอเค ได้อะไรมาเนี่ย เปิดนี้ก็ได้แล้วนะครับ skin เตือนเชิญรัตติการนะครับ ครั้งที่ 7 ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ครับเอ้ยเดี๋ยวใช่เหรอเออครั้งที่เจ็ดถูกแล้วครับ
ครั้งที่ 7 ครับไป
ชิ้นส่วนรุ้นแน่นอน
ครั้งที่ 7 จะเป็นชิ้นส่วนรูนนะครับ
อ่ะกูว่านะ
ครั้งที่ 8 นะครับเหลือ2ช่องสุดท้าย โอ้ไม่ต้องลุ้นเลย ครั้งที่ 8 ครับ 400 คูปองนะฮะ ไปครับ ออกก่อนไหม โอ้โห
โอ้โหไม่ออกเหรอ
เหมาครับผม ครั้งที่ 9 739 คูปองนะครับ
เรียบร้อยครับ เอากระดานครับเรียบร้อยรอบนี้
เหมาครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ
โอเค
ได้แล้วครับ skin Demonic Creation นะครับผม
เริ่ม
เราไปรับ skin กันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามารับ skin กันเลยนะครับ มาละ เอลสูตัวโปรดของเราอยู่ไหนนะอ๋อนี่ไง
นี่มัน
ครับเดี๋ยวเรารับเอลสูกันเลยนะครับ
นี่ โอ้เหมากระดาน
เรียบร้อยเหมากระดานนะ
The spirits of my ancestors guide me.
ครับ เราไปรีวิวเอฟเฟกต์กันให้ดูเลยนะครับผม โอเคนะครับ เราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผม นี่คือ skin เอลสูที่เราเพิ่งสุ่มได้กันมานะครับ เดี๋ยวที่ตีปกติกันก่อน ครับ ตีปกติก็จะประมาณนี้ ครับผม เราดูที่ skill หนึ่งกันครับ skill หนึ่งประมาณนี้
อืม
ครับ
สวยมากครับ
เป็นการ สแกน พื้นที่อะไรสักอย่างมีรอยนี่นะเอาไปแล้วขึ้นแค่ครั้งเดียว มาดู skill highlight ของตัวนี้ครับ skill นี้ skill ที่2ครับ นี่ เป็นการงอกปีกขึ้นมานะโคตรเท่เลยเสียงแบบ ประมาณนี้ ulti ต่อไป ก็ประมาณนี้ เข้ามาเลยนะครับ นี่ฮะท่า warp ก็จะประมาณนี้นะครับ
โอ้ย
โอ้โหอย่างกับซาต้าเลยฮะ
โคตรเท่เลย
ซาต้าหรือเปล่าเนี่ย โคตรเท่เลยครับผมท่า warp นี่ฮะ คุ้มจริงๆครับ skin นี้บอกเลย ถ้าเหมานะครับก็อยู่ประมาณ 1,500 นะครับแนะนำเดี๋ยวผมขึ้นคูปองทั้งหมดที่ใช้ให้ขวาบนนะครับผม ขวาบนนี้เลย นะครับ โอเคครับก็
นะครับ
ขอจบการสุ่ม skin เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะว่าจะเป็น skin อะไรอีกต่อไปนะครับ แล้ววันนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ